สวัสดีครับเพื่อนๆก็ช็อกวงการมวยกันทีเดียวนะครับ เมื่อ ศึกชิงแชมป์โลกวันของระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์กับน้องโอเนี่ยโยโกฮาม่าเนี่ย ได้เป็นอันยกเลิกครับ เนื่องจาก รถถังเนี่ยป่วยกระทันหันนะครับ เลยต้องยกเลิก การชกพรุ่งนี้ไปนะครับ ตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยเลยครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าน้องโอเนี่ยก็ได้ตกตาชั่งนะครับข้ามน้ำไม่ผ่านถึงสองครั้งด้วยกันนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ รถถังดันป่วยกระทันหันอีกนะก็เลยประกาศยกเลิกไฟนี้ไปเลย ไม่ต้องมีการชกการแข่งขันกันระหว่างรถถังกับน้องโอนั่นเองนะฮะเพื่อนๆแฟนมวยแฟนกีฬาแล้วก็แฟน รถถังกับน้องโอบ้านเรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้นะครับคอมเมนต์กันหน่อยได้นะฮะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นที่จดจ่อพรุ่งนี้ผมตั้งใจดูมากๆเลยจะดูรถถังกับน้องโอนี่แหละแต่ว่าดันยกเลิกไปแล้วก็จะมีคู่อื่นให้ดูซุปเปอร์บอลแล้วก็หลายๆคนให้เราดูกันนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับผมกลับมาฟิตสมบูรณ์ อาจจะมีไฟให้เราดูในเร็ววันครับ